เชื่อว่าอยู่เบื้องหลังร้านอาหารทางประเทศไทย เพราะเราต้องใช้ในเรื่องของ packaging ต้องเขย่งคุยหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่กับ ซี อี โอ ของ Dezpax
อ่า Dezpax ครับ
ถามหน่อย packaging ที่ไหนก็มี ทำไมต้อง Dezpax
ผมว่าการแข่งขันสมัยนี้พี่ต่อมันมันหนีเรื่องของแบรนด์ไม่ได้นะถ้าเกิดคุณอยากได้ packaging ทั่วไปคุณซื้อที่ซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าแบบร้านอาหารเนี่ยโดยเฉพาะคาเฟ่เนาะถ้าเกิดอยากจะให้ร้านตัวเองเป็นที่รู้จักอย่างแรกเลยมัน packaging มันคือของที่มันอยู่ตรงหน้า
เฮ้ย อันนี้ดี
เออ
เฮ้ย
อ่ะอย่างเงี้ยพี่ทำแบรนด์ทำข้าวเหนียวมะม่วงทำข้าวเหนียวมะม่วงแล้วออกแบบให้มันกลายเป็นเนี่ยกล่องมะม่วงเลย
อ๋อ เออ
อย่างเงี้ยพี่ต่อคิดว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องทำกี่ชิ้นให้ให้ถ่ายเล่นๆสามพัน
ใคร หมื่นชิ้น วันละร้อยกล่อง สามสิบวันไม่หมดแล้ว
ใช่ แล้วค่าโมปกติทำโมพวก packaging เงี้ยพลาสติกอะทำโมให้ถ่ายเท่าไหร่ถ่ายเล่นๆ
แม่งไทยอีก ห้าหมื่น
อย่างเงี้ยทำค่าโมมันสองหมื่นถ้าเกิดสั่งดู commit volume กันมีฟรีให้ได้เลย
งี้เราทำโมแล้วก็ไปให้โรงงานอื่นทำได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องช่วยกันดิโอ
อ๋อ โอเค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 ไอ้ยมันดี
อ่าเห็นปะ
น้ำกะทิ อันนี้อะไรนะ
ใช่ ถั่ว
ถั่ว
อ่า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง
สังขยา อยู่ในกล่องเดียว
อ่า
packaging แบบนี้มะม่วงก็ไม่ช้ำด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยดี เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่า packaging อ่ะมันคือ solution branding ปัจจุบันมันไม่ได้อยู่ที่หน้าร้านอีกต่อไป เพราะว่าเราส่งอาหารไปหาลูกค้า
ครับครับ ครับ
เราจะยกหน้าร้านไปหาลูกค้าหรอ มันไม่ได้หรอก
ปกติเรามีถ้าลูกค้าสั่งครบห้าพันบาท
เออ
ออกแบบฟรีใช่ปะซึ่งปกติค่าออกแบบโลโก้ห้าพันอยู่แล้วนะ
เฮ้ย มันเผลอๆแพงกว่านั้นอีก
ใช่ ออกแบบโลโก้เนี่ยขั้นต่ำต้องมีห้าพันแปลว่าคุณซื้อ packaging ห้าพันคุณออกแบบฟรี แปลว่าคุณได้โลโก้ฟรีไปเลย
หรือถ้าเรามีโลโก้อยู่แล้ว แต่โลโก้จะต้องไปแปะอยู่บนอยู่บนสินค้า
อ่า
กราฟิกก็ออกแบบได้
ใช่ อยากให้แบบเราลองเอาแบบขึ้นแบบให้เป็น ทรี ดี ให้ดูให้ให้เห็นเป็นไอเดียก่อนทำได้
ผมว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกคือซัพพลายเออร์ปัจจุบันเขาต้อง turn ตัวเองกลายไปเป็น partner และเข้าไปช่วยร้านอาหารแก้แก้ปัญหาให้กับลูกค้า
ใช่
ฉะนั้นวันนี้เรามี partner ที่เป็น packaging อย่างดีอย่าง Dezpax ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยใครสนใจอยากติดต่อ
ขอบคุณมากครับพี่
Dezpax เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับก็ติดต่อ
ขอบคุณมากครับ
Dezpax แล้วก็ราคาดีสั่งได้ทั่วประเทศด้วย